เอาครับมาดูอีกคู่หนึ่งนะฮะ แมตช์ที่ สิบ ของวันนี้นะครับ ในการถ่ายทอดสด ทาง Badbear Thailand League เป็นมือ N นะฮะ รอบ สิบหก ทีม เป็นทีม Ultra ขนไก่จับกับทีม Relax LingMei สมุทรปราการ โอ้โห นี่ก็ชื่อยาวเกิน คุณพงษ์ปนศคุณตาวนะฮะ
ดี
จับคู่กับสุวรรณอนันต์นินคุณเปิ้ล
ดีทีมเมื่อกี้ก็ไม่ใส่ตำบลมาด้วย
เจอ <laughs> อันนี้ก็ยาวเกิน ตีกับทีม ทู พี เอ็ม
ทู พี เอ็ม นี่เมื่อก่อนเพลงอะไรดังป๋า เกาหลีอ่ะ
ใช่วงเกาหลี ทู พี เอ็ม ก็ ทู พี เอ็ม ประกอบไปด้วยคุณต่อนะฮะคเชนโปธากับคุณมาร์คครับ วินปกรณ์สว่างสุขนะครับ
อันนี้เป็นรอบสิบหกเองนะสำหรับมือ N นะครับ
รอบสิบหกเองใช่ใช่ใช่
อ๋ออย่างนี้แสดงว่ามือ N เนี่ยก็เริ่มวันนี้ด้วยเหมือนกันสิครับเพราะเมื่อวานนี้มีแค่ N ครับ S
ถูก
ถูกไหม
ถูก
วันนี้เท่ากับวันนี้นี่เริ่มสี่มือนะ ก็คือมือ N มือ S แล้วก็มืออ่าประเภทสามคน
ใช่
แล้วก็ P บวกด้วย
คือไม่รู้ว่า เดี๋ยวเรา พากไปพากมาเนี่ยอลิสขวัญใจโค้ชน้ำเนี่ยยังอยู่ในเส้นทางหรือเปล่าด้วยนะ
<laughs> ไม่รู้อะสิแต่
อลิส
ตอนนี้ไม่เห็นเธอมานั่งตรงหน้ากล้องไง
แก
เขาเตือนผมมาแล้วนะเขาบอกว่า
ว่า
รอนะคะ รอรีวิวจากหนูค่ะ
<laughs> แล้วก็ต้องบอกว่า ทู พี เอ็ม นี่นะฮะรองชนะเลิศอันดับสองแบดแบร์นะครับไม่ธรรมดานะครับ ส่วนที่เห็นอยู่เมื่อกี้นี้ ยังไม่เคยได้รางวัลจากแบดแบร์นะครับคุณตาวกับคุณเปิ้ล เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้คร่าวๆเลย ทู พี เอ็ม เป็นต่อครับคุณต่อคุณมาร์ค
นะ ที่อยู่ฝั่งนี้ก็คุณตาวผู้ชายคุณเปิ้ลผู้หญิง
ฮะ
แน่นอนนะครับส่วนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเสื้อแดงนี่ก็คือคุณต่อ นะครับ คุณมาร์คหายไปแล้ว
อ้าวนักกีฬาหาย
เดินกลับมาแล้วครับ
อ้าวหายสองเลยทีนี้กลายเป็นแบตเดี่ยวไปแล้ว
เขาไปตามเขาไปตาม เตาไปตามตามใครวะ เตาไปตามมาร์คครับมาร์คกลับมาเตาหายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนให้ต่อไปตามบ้าง
ต่อไปตามเตา เตากลับมา
ต่อหายชิบเป๋ง
ต่อหายครับ
ต่อหายไม่พอเดี๋ยวเปิ้ลไปตามอีกไม่ต้องเตียละ
แมตช์นี้ยกครับ แซวเล่นนะอย่าโกรธกันนะอยากเราอยากให้การแข่งขันมันดูสนุกและอย่างหนึ่งช่วงนี้ต้องบอกงี้ครับเดี๋ยวระหว่างที่เกมยังไม่เริ่มป๋า
ฮะ
มันเป็นเกมการแข่งขันกีฬาช่วงสิ้นปีแล้วช่วงสิ้นปีเดือนธันวาคมมันเป็นเรื่องของหน้าเทศกาล
ใช่แล้ว
เทศกาลรื่นเริงนะ
ใช่ เทศกาลรื่นเริงนะครับตำรวจด่านเพียบนะเตือนทุกคนด้วย
นะแล้วผมเก๊กฮวยแล้วด้วย
<laughs>
แล้วตอนนี้หมดแล้วด้วยไม่มีใครมาเติมให้ด้วย
พอแล้วเดี๋ยวโดนด่านแล้วไม่รู้จะทำยังไง
กินเก๊กฮวยโดนด่านด้วยเหรอ
ฟองฟอดเลยนะ
<laughs> ตอนนี้เขาเริ่มแล้วเหรอเนี่ย
กำลังจะเริ่ม ครบแล้วนักกีฬาครบแล้ว เอาครับ ทางฝั่งคุณเปิ้ลกับคุณตาวนะฮะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอ้โห โอ้โห
ตาวตบทำคะแนนแรกก่อนเลยครับ โอ้ลูกนี้เข้ามาไม่ทันครับต่อ โอ้พยายามจะบล็อกครับคุณเปิ้ลแต่ว่าบล็อกแล้วไม่โดนครับเตาก็เลยรับไม่ทัน ได้คะแนนมาหนึ่งต่อสองครับ งัดขึ้นมาครับต่อแล้วเตาเช็คดีครับออกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน สามต่อหนึ่งครับ ทู พี เอ็ม ยังพลาดครับคะแนนเมื่อสักครู่ ลงไหมอ่ะ
ดีอะสิ
โอ้จะต่อทำชูมือเหมือนว่าออกนะครับแต่ลายจัดบอกดี ก็เป็น สี่หนึ่ง เลยครับแบบนี้
โอ้โห กดลงมาดีมากครับ สองสี่ โอ้โหไม่ไหวฮะโอ้ประกบหน้าดีมากครับพอดีคำเลยครับ คุณเปิ้ลนี่ถือว่าตัวกันเล็กนะ ข้อมูลที่ให้เรามาเนี่ยโปรไฟล์ให้มาหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร
อ่าก็อยู่ในกลุ่มพวกอากาเนะโอกัวระ
โอ้
ผมบอกให้นะรูปร่างเล็กแบบนี้ถ้ายืนหน้า
พอดีนะ
ตัดลูกมาไม่ดีนี่สวนกลายเป็นลูกตบหมดนะบอกให้
ใช่ใช่ครับใช่ครับพอดีคำนะฮะ
สิ่งที่ได้เปรียบคืออย่างนี้เลยครับ แล้วดูเธอแข็งแรงด้วย
ใช่ คนหาย
ยังอยู่ ต่อมาแบ็คแฮนด์มา แล้วมาร์ควางไปครับตาววิ่งทั่วสนามก็ตอนนี้
โอ้ย
เปิ้ลโอ้ยมาผลักโฟร์แฮนด์ออกข้างไปครับ
ไม่ได้ผ่อนน้ำหนักนะครับแรงไป
ไล่มาครับ สี่ต่อหกอุ้ยเสิร์ฟหลอกด้วย โอ้นี่ตบแรงด้วยนะนี่ไงลูกนี้ที่เมื่อกี้เธอพยายามทำอ่ะแล้วทำสำเร็จครับ
ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม ได้ลูกแข็งแรงครับคุณเปิ้ล
ยกมือออกครับลายจัดก็เห็นด้วยครับผายมือตาม
<laughs> ไม่ใช่
อ่ะอ้าวไม่ใช่เหรอ
ออกจริงๆ
อ๋อ
โอ้ย
ตบเข้ากลางไปเลยครับ อันนี้เรามองไปไกลๆตรงแถว backdrop มีคนถอดเสื้อเลียนแบบอูนะครับ แฟชั่นนี้กำลังมาแรงครับ เดี๋ยวแมตช์หน้าเดี๋ยวผู้บรรยายถอดเสื้อบรรยายบ้างเดี๋ยวกัน
ไม่ไหว
<laughs>
เย็น โอ้โหยังเหนียวตาวยังเหนียว
อุ้ย
โอ้โห
เนี่ยผมบอกแล้วระยะนี้คือระยะทำการเลยครับของคุณเปิ้ลนะเข้าไปแล้วกดง่ายๆเลยลูกดาดเป็นลูกตบได้สบายๆเลยครับ
จริง ใช่
นำอยู่ด้วยครับตอนนี้ ไม่แน่นะที่บอกศักดิ์ศรีดีกรีดีดูเป็นต่อเนี่ย
นะ
ไม่ใช่แล้วนะต่อกับมาร์กนะครับต่อซัดมาเปิ้ลรับได้ออกข้าง
เฮ้ย แม่ โดนไม่ไม่กลางไม้ หกต่อสิบ
เอ๊ะช่วงค่ำนี้ไม่ค่อยมีคนดูไลฟ์สดเลยนะ หรือว่าเครื่องผมเป็นอีกแล้วอะป่ะ
ก็
ผมว่าแล้วไม่ค่อยมีใครเม้นมาคุยกับเราเลยเราเหงาอ่ะ เอาครับพักครึ่งเกมนะครับยังไงคนที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ช่วยแชร์และช่วยเม้นมาคุยกับเราด้วยนะครับ
แมตช์ที่ หกร้อยยี่สิบเอ็ด ประเภทมือเอสน็อกเอาท์รอบ สิบหก ทีม ทีมโกเวลาซา คุณปาโลและคุณณัฐิภา เอส ซี ยู ที คุณนิพนธ์ ทุมเยี่ยมและคุณจักรกฤษ ลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบสี่ กรรมการ คุณกิมมี่ แมตช์ที่ หกร้อยยี่สิบเอ็ด ประเภทมือเอ็กซ์น็อกเอาท์รอบ สิบหก ทีม ทีมโกเวลาซา คุณปาโลและคุณณัฐิภา เอส ซี ยู ที คุณนิพนธ์ ทุมเยี่ยมและคุณจักรกฤษ ลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบสี่ กรรมการคุณ
มาชมกันต่อครับนำอยู่นะครับ ทีมชื่อยาวครับ
ยาวมาก
จำแต่สมุทรปราการได้ครับ
โอ้โห
ข้างหน้าผมจำไม่ได้จริง เดี๋ยวก็ไปเปิดดู อ๋อมีต่อมาจำได้อีกนิดนึงละหลิงเม่ยหลิงเม่ยสมุทรปราการเดี๋ยวคอนึกนึกไปเรื่อยๆก่อน ต่อเสิร์ฟสูงมาเลยครับตาวตบใส่มาร์คมาร์ครับไม่ข้ามครับ นะพอผมทวงไปนี่เริ่มมีคนเข้ามาทักทายแล้วทักทายเข้ามาพูดคุยกับผู้บรรยายด้วยนะครับแล้วก็เม้นมาเชียร์เพื่อนๆที่กำลังแข่งขันอยู่นะครับ มีคุณอะไรนะ อาจจะอ่านว่าอะไรอ่ะพฤติวัฒน์เหรอบอกเปิ้ลสู้ๆคุณธนภูมิบอกแม่เปิ้ลสู้ๆครับโอ้โห มีหลายอย่างครับทั้งเรียกพี่ทั้งเรียกแม่ตอนนี้ อ้าวคุณป๋ายาวสุริยะเข้ามาชมแล้วครับ
โอ้ขอบคุณมาก เฮ้แม่เล่นกันเองแล้ว
โอ้ลูกนี้ตาวตบครอสไปสวยครับ
นี่ไงมีคนมาถามแล้วเขาถามว่าค่าสมัครกับค่าลูกเท่าไหร่ครับเขาช่วยอธิบายหน่อย
เฮ้ยทำไมผมไม่อ๋อเพิ่งจะเพิ่งจะขึ้นมา เอ่อค่าสมัครกับค่าลูกราคาเท่าไหร่ <coughs> ค่าสมัครคู่ละ หนึ่งพัน บาท ค่าลูกเนี่ย เอ่อเป็นซีรีส์ final นี่รู้สึกจะแพงกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้
ได้ฮะ โอ้โหตบหงายไปเลยครับลูกนี้ เป็นต่อของมาร์ค แต่ว่าไม่ลงนะเมื่อกี้คราวนี้ลงครับ สิบห้าสิบเอ็ด คุณตาวนี่ยังได้เรื่องเอ่อลูกหนักหน่วงอยู่นะฮะ
ขอเชิญกรรมการที่
ก็ค่าสมัครนะอ้าวไปไหนอีกอะ ค่าสมัครคู่ละ อ้าวแยกเป็นประเภทนะครับ
ครับถ้าเป็น
N ทับ S P ลบ
อ่าถ้าเป็น N ก่อน
อ่า N ทับ S P ลบ P บวกและมือ N ค่าสมัคร หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคู่
นะฮะ
สำหรับซีรีส์ final นี้นะ
ครับ
มือ C ทับ B ค่าสมัคร สองพัน บาทต่อคู่
อื
ทีมประเภท
ม
สาม คนนะครับ N ทับ S แล้วก็ S นะครับ สองพัน บาทต่อทีม
ครับ
นะครับ ถ้าเดี่ยว S และ P ลบ เจ็ดร้อย บาทต่อคน
อ่า
ค่าคูปองลูกทุกมือนะครับ ห้าร้อย บาท
อืม
ต่อหนึ่งชุดคือ สิบ ใบ
ใช่ก็คือก็คือ
นะครับ มาตรฐานเลย
ก็คือเวลาสมัครเนี่ยก็จะมีค่าลูกด้วย
ถูกต้อง ถูกต้องนะครับ
เวลาจ่ายก็ต้องจ่ายสองอย่าง
อ่า มีคนท้าทายมาแล้วครับ
<laughs>
วันเฉลิมวรรณรัตน์อยากตีกับคนภาคครับ ระบุมาเลยครับ อยากตีกับคนไหนครับ ทั้งสองคนไม่มีใครสู้คนด้วยครับ
อย่าเลย
เลือกมาเลยครับ ต้องถามก่อนว่าที่คุณพิมพ์มาว่าอยากตีกับคนภาคนี้ คุณพิมพ์มาด้วยอารมณ์ไหนครับ เพราะมันไม่มีไอคอนยิ้มมาก็ไม่มี โกรธก็ไม่รู้ด้วย
ตีแบดตีแบด
หยอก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 
ไม่อยากตีแบด
Standby ที่
นี่
โอ้ย
ซอซอฟางจาก บี ซี ซี เข้ามาชมแล้ว หลังจากที่ให้ลูกจ้างลงไปโค้ชให้อู
โอ้สวนสุดยอด ยองยองสวน
ยองยองสวนนี่มันอยู่ตรงไหนของกรุงโซลไม่รู้
นั่นน่ะดิเนี่ยโอ้โหอุ้ยแล้วสวนด้วยแบ็คด้วยนะ
นะ เฮ้ยแต่คะแนนไม่ห่างนะสองคะแนนเท่านั้นครับ
นั่นน่ะดิเผลอแป๊บเดียวจะทันแล้วครับ
เฮ้ยแต่ผมมองนะคุณเปิ้ลแข็งแรงจริงอะดูดิ
โหดูเซฟ
นี่หลอกเซฟกระชากเข้าตรงสี่เหลี่ยมเล็กข้างหลังเลยอะ
แม่นมากแม่นมาก
เออ เนี่ยนี่ลูกเซฟกระชากของเดี่ยวเลยอะ
ถูกต้องโอ้โห
ไล่มา สิบเจ็ด สิบแปด ครับ ตบใส่ต่อด้วยแต่ต่อสวนมาได้ครับตาวพลาด
โอ้โห
ศักดิ์ศรีแชมป์มันยังมีอยู่นะ
นะเร่งมาจนแซงจนได้นะ
ดักดีโอแต่ไม่ข้าม
โอ้ยอะ
ดักได้แล้วเบาเกินครับ
ก็ ค่าสมัครหรือค่าลูกอะไรเนี่ยคุณบุญเลิศก็ดูในในเนี่ยในในเพจนี้ได้
อ่าไม่เขาเราเขาก็เหมือนกับเขาคุยกับเราแหละ
ย้อนลงไป
คงจะคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยกลัวเรากลัวเราอู้งานไง
อืม ว่าโอ้
เออก็เลยชวนคุย ภาคมาสิบกว่าคู่แล้วไม่มีอู้อยู่แล้ว
ก่อนที่สุดแล้วเกมแรกครับได้ไหมครับ ทู พี เอ็ม นะฮะได้ไปก่อน ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะฮะเรามาลุ้นกันต่อในเกมที่สอง
มาชมเกมที่สองกันต่อครับ เกมแรกทางต่อกับมาร์คได้ก่อนนะครับ จะเริ่มเกมก็มีการเช็คกันนิดนึงครับว่าลูกที่ใช้อยู่อ่ะใช้ได้ไหม มีคนหนึ่งอยากเปลี่ยนอีกคนหนึ่งบอกอย่าเปลี่ยนเลยเปลือง เปลี่ยนเถอะครับ จะได้บริหารค่าลูกได้ บอกแผนแล้วครับนี่มาร์คบอกแผนแล้ว
นี่นี่นี่ นี่
เร็วๆฉันจะรีบกลับไปดูละคร บอกแผนเสร็จตัวเองตบติดเน็ตเลยครับ
เดี๋ยวก่อนนะยุคนี้ยังมีคนติดละครอีกเหรอเนี่ย
ผมไง
เรื่องอะไรตอนนี้มันไม่มีอะไรน่าดูแล้ว
ตอนนี้ไม่มีเรื่องอะไรดูผมไปดูซีรีส์
อ๋อติด
ผมเป็นคนติดซีรีส์เรื่องสวาท
ช่องไหนฮะ
ของ Fox ของของทรูอ่ะ หน่วยสวาทไง หน่วยสวาทอ่ะ เอส ดับเบิลยู เอ ที อ่ะ หน่วยสวาทซีรีส์ใหม่ล่าสุดอ่ะ
อ๋อ อ๋อซีรีส์คนต้องบอกว่าซีรีส์
อ่าซีรีส์ ซีรีส์ ซีรีส์
หน่วยสว่างนะครับทางช่อง่ฟ็อก
ใช ตอนนี้น่าจะไปอยู่ย้ายไปช่องอะไร เอ เอ็กซ์ เอ็น หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะหรืออะไรไม่รู้อ่ะผมจำไม่ได้แล้ว
อ๋อเอ็กเอ็น
ผมก็ไปไล่ๆเปิดดูเอา
เขาเรียกว่าซีรีส์อเมริกา
อ่า เพราะหน้าอย่างผมผมไม่ดูซีรีส์ไทยจีนอะไรอยู่แล้วหน้าผมออกอเมริกัน
ก็หน้าตาออกจะฝรั่งขนาดนั้นจมูกจมูกออกจะโด่งซะขนาดนั้น
เม เมกัน เมกัน เมกันเชฟเฟิร์ด
เอาดิ
คุณวันเฉลิมถามว่าทีวีคอร์ดถึงกี่โมงครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับ
ยาวไปฮะ ห้าทุ่มต้องมีครับ
ต้องมีครับวันนี้น่าจะมีแต่แต่ห้าทุ่มได้ครับ
อยู่กันยาวๆไปฮะทีวีคอร์ดอย่าทิ้งกันไปไหนนะเราไม่ทิ้งกัน
เราจะเดินไปด้วยกันครับ
ใช่ฮะเรา
แต่ถ้าเราหลงกันก็มาตามหาด้วยครับ
ใส่ไปสองทีไม่อยู่
อุ้ยไม่ออกครับ
โอ้โห
ลงท้ายคอร์ดด้วย
โอ้โห
ที่คุณวันเฉลิมถามนี่ถึงกี่โมงนี่คุณจะปิดไลฟ์หรือคุณจะดูต่อครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะช่วยกันดูต่อก่อนนะ
ตามมาฮะสองต่อห้า อ้าวคุณตาว เอี้ยวตัวตีลูกนี้เกือบรอดเน็ตนะครับ
ยังไงมาร์คตบไปเปิ้ลรับได้ครับ
อีกสักที
เปิ้ลยังสวนกลับมาได้แล้วดักเองเลยด้วยเป็นไงล่ะตบชั้นดีนัก
โอ้โห
ฉันสวนกลับเลย
ตบตบหลวมนี่ไม่ได้เลยนะครับ อืม ทำได้ดีครับทำได้ดี เจ็ดต่อสาม ทู พี เอ็ม ยังนำนะฮะ โอ้โหตาวนานๆได้ใส่สักทีหนึ่งหายไปเลยครับ สี่เจ็ด
โอ้แบ็คแฮนด์แบบใหม่ครับเมื่อสักครู่ตาวเล่นมา
แบ็คแฮนด์แบบใหม่
โอ้ยวางดีลูกนี้มาร์คต้องพุ่ง แหมป้ายสวยจริงๆครับลูกนี้เห็นที่ว่างปุ๊บมือสมองสั่งมือไปเลย
นะ
ปฏิกิริยาตอบโต้ของสำหรับคนเล่นกีฬานี่ดีจริงๆนะผมว่านะ
อืมอืม
กลางคืนป๋าเล่นแบดกลางคืนป๋าเคยนอนละเมอตบไหม
ไม่เคยครับผม
ดาดเคยไหม
ฮะ
ดาดตบอะไรเงี้ยเคยไหม
ไม่มี
ลองถามเมียดูนะ
<laughs>
<laughs> เผื่อเมียบล็อกอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเมียกระทืบไม่ได้
<laughs>
ยิ่งดุอยู่ด้วย
เอะอะละเมอยับหน้าเน็ตนี่โดนนะ
โดนเลย
โอ้มาร์คตบอย่างเดียวเลยครับมาไอเอ็นขาดหรือเปล่ามาร์ค
โอ้ยสวนน่ะ โอ้ย โอ้หน้าเน็ตนี่ต้องยกให้คุณเปิ้ลเลยนะฮะสวนอย่างเดียว
ก็คือเวลาเขาตบฝั่งนี้ฝั่งต่อกับมาร์คตบมาแล้วถ้าตบกดไม่กดไม่ได้ไม่จิกจริงๆนี่คุณเปิ้ลสวนมาเลยนะ
โดนสวน สวนพอดีคำ
สวนดีด้วยแล้วสวนแรงกลับด้วยอ่ะ
แต่ก็คือลูกเสิร์ฟดีครับมาร์ค
โอ้ยเสิร์ฟยาวครับลูกนี้
ยาว แม่แต่ต้องบอกว่ามือเอ็นนี่แต้มเดินไว้ไว
นะก็คือมันไม่มีคือต่อให้มีแรลลี่ยาวมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแรลลี่ยาวที่ยาวเกินไปอ่ะ
ใช่
ประมาณห้าหกไม้อะไรอย่างเงี้ย
ดูดิโอ้โหยังอยู่ใส่เอาเอาให้หมดแรง
อุ้ยผมเสียว
โอ้โห
ผมเสียวหลังต่อจังเลยอ่ะ ยังไงตรงนี้ยังไงอ่ะ
ออกเหรอ
มีถามครับ
ออกข้างเลยครับแบบนี้
โอ้
โอ้ตบจนออกอ่ะ
มาดูกันดีกว่า ปึ๊บ
ไม่รู้กี่ไม้อะดิแกใส่อย่างเดียว
นี่ไม้นี้ปึ๊บ ไม้นี้ยังไม่ถึงอีก
นี่ไง
ไม้นี้ออกโอ้เยอะเลย
ออกฮะโหไปป้ายโฆษณา
เยอะเลย
อ้าวแต่ตัดกลับมาได้แต้มแล้ว เก้าต่อแปดนะฮะต่อเสิร์ฟ อ้าว ไม่ดีครับรีบร้อนไปหน่อยฮะคุณต่อต้องใจเย็นๆ โอ้ยคุณมาร์คย่อไปสวนลูกนี้ ติดเน็ตครับเล่นไปเล่นมาครับ คุณตาวคุณเปิ้ลนำเฉยครับสิบต่อเก้า สิบ สิบเอ็ดเก้าพักขึ้นเกมโอ้โห เป็นฝ่ายสมุทรปราการนะฮะคุณตาวคุณเปิ้ลนำ นี่ไงเราไปแซว ว่าน้องอลิสกับกิ้วอยู่ไหน
ครับ
มานั่งที่เดิมเรียบร้อย
อ๋อ อาจจะว่าชนะ หรือไม่ก็แพ้แล้วลุกไม่ไหว
ไม่ใช่ตีเสร็จแล้วก็มาพัก
อ๋อ เดี๋ยวคู่นี้จบนี่แมตช์ต่อไปในสนามเรานะป๋านะ มันมาอีกแล้วครับ
ใครฮะ
อูครับ
โอ้ยจริงเปล่าก็รอบชิงก็ดิเอ้าโอ้โหก็มันดิ
รอบชิงครับใช่ครับ มันมาอีกแล้วครับ
มันมาอีกแล้ว โอ้พูดซะน่ากลัวอีกกับหนังสยองขวัญเนี่ย ที่ไหนได้อูนี่เอง
ค่ะ ขอให้
สิบเอ็ดเก้าครับดูกันต่อ
นักกีฬาประเภทมือเอ็น เตรียมตัวทำการแข่งขันต่อเลยนะคะ
ยังเหนียวโอ้โหไม่รอด ต่อตบมาร์คซ้ำนะครับสิบ สิบเอ็ด
ลำดับต่อไป
โอ้โหสวนดีมาก
แข่งขันประเภทมือเอ็นรอบ
มาร์คทำดีมากนะครับลูกนี้สวนให้มันข้ามมือนะครับ
ทีมนะคะขอ
ทันเลยฮะสิบเอ็ดคะแนนเท่ากัน อืมแซงเลยด้วยโอ้โห หลังจากพักให้น้ำให้ท่ามาแล้วนี่สามคะแนนรวดเลยครับทางฝั่งของ ทู พี เอ็ม สามคะแนนรวดดูว่าจะไปหยุดตรงที่ไหน อืมสี่คะแนนติดต่อกันยังไม่หยุดยังไม่หยุด ต่อกับมาร์คมาร์คกับต่อ ใส่เข้าไปอีกโอ้ยห้าคะแนนติดพี่น้อง ทั้งฝั่งคุณตากับคุณเปิ้ลต้องหยุดชุดนี้ของเขาก่อนนะครับ ไม่งั้นนี่ไปไกลนะฮะ โอ้โหก็ยังไม่หยุดอยู่ดี หกคะแนนติดต่อกัน มาเป็นซีรีส์เลยครับ เอาเจ้าเอาเอา คนล้ม คนล้มอย่าซ้ำที่ไหนได้ ฝั่งนี้ใส่เข้าไปเลยแทนที่จะไม้ตีเอามือรับเลย เจ็ดคะแนนติดต่อกันเอา โค้ชดูดิอยากตามขึ้นเกมเก้าต่อสิบเอ็ดนี่มาเจ็ดรวดเลย
นะ
ดูจะไปหยุดตรงไหนนะฮะ ตายแล้วแปดคะแนนรวดเอาดิ โซโล่ทีเดียวยาวเลยครับโอ้ยตีไปยิ้มไปเลยครับตอนนี้ ทู พี เอ็ม ออกข้างโอ้ยค่อยยังชั่ว ฝั่งนู้นโดนไปซีรีส์เป็นซีรีส์เลยอ่ะแปดแต้มอ่ะ โอ้ยกลายมาเป็นตามยาวเลยครับสิบสอง สิบเจ็ด
อยู่ไหม ยังไม่อยู่ต่อรับได้
ไม่อยู่ดิ ฝั่งนี้ได้ใจแล้วอ่ะเมื่อกี้ได้ไปชุดแปด
ใช่โอ้โห แล้วบุกอย่างเดียวเลย นี่กลายเป็นว่าหน้าหลังก็ประสานกันแล้วก็สัมพันธ์กันดีเลยนะ
โอ้ ใช่
คนหน้าหน้าตบเออหน้าแยบหลังตบอย่างเงี้ย โอ้โห เข้าสูตรเลยอ่ะ
อืม ไปอีกฮะสิบแปดแล้วครับ
ดักได้ครับคุณเปิ้ลอุ้ยแต่ยังไม่อยู่ โอ้ยต่อกดดี ต่อซ้ำอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห มาฉกเป็นงูเลยครับ
สิบเก้าแล้ว
ดูครับลูกนี้ ฉกเข้าไปอีกทีหนึ่ง
อื
โอ้โห
ม
โอ้นี่อยู่สนามแบดมินใส่เสื้อสนามแบดมินตันพรหมลิขิตด้วยนะ
อื
นี่ของคุณปีปี้เขา
ม อืม
เจ้าของสนามสุดหล่อ
ไหวไหมฮะทางฝั่งนี้ก็ต้องชุดใหญ่ๆเหมือนกันนะครับเนี่ย ตามสิบสาม สิบเก้าโหยตามตั้งหกแต้ม ไม่ไหว ยี่สิบ สิบสามครับ match point แล้วครับ เจ็ด match point ด้วยกัน จะเบรกไว้ได้ไหม ได้ไม่ได้ ยัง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 ไม่ยอมยังไม่ยอม เซฟไปได้หนึ่งครับเหลือตั้งหก สิบสี่ ยี่สิบ
เป็นงานที่ยากนะ
ยากมากอ่ะ
อ้าวเนี่ยครับซ้ำหน้าเนี้ยติดเน็ตไปเองเลยครับทางเปิ้ลนะครับแล้วนี่ก็ต้องมาขอโทษขอโพยครับว่าในเกมอาจจะต้องจริงจังแล้วก็ดูรุนแรงไปหน่อยนะครับแต่จบเกมแล้วทุกคนก็จะไปโรงพักครับ
นั่นไง ใช่ เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อเลิกแล้วต่อกันนะครับนะเอาชนะไปได้ครับทีม ทู พี เอ็ม ครับ ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด และ ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ครับ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมไอ้อูครับ
<laughs>